เคยโดนทำร้ายจิตใจบ้างไหมคะ
เคยค่ะ
ยังไงบ้าง
ก็จะมีแบบ ผู้ใหญ่เนาะรอบข้างในสังคมไม่ว่าจะเป็น ป้าข้างบ้านหรือว่าผู้ใหญ่ในชุมชนเนี่ยนะคะก็เข้ามาถามผู้ปกครองเนาะพ่อแม่เราว่า ลูกเป็นกระเทยเหรอ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะอัสลัมมหาหมัดค่ะอายุ18ปีค่ะตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะคณะนิเทศศาสตร์สาขาการสื่อสารและสื่อใหม่ค่ะ ค่ะก็เกิดและโตที่จังหวัดเชียงรายเลยค่ะในชุมชนที่เรียกได้ว่าเป็นชุมชนอิสลามค่ะ
อืม เรารู้ตัวว่าเป็น LGBT ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ผมก็เรียกได้ว่าตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
อ่า
ตั้งแต่จำความได้ก็ มีลักษณะสนิทกับเพื่อนผู้หญิงค่ะแล้วก็รักสวยรักงามค่ะ
อ่าแล้วที่บ้านรับเราได้ไหมที่เราเป็นแบบนี้
ค่ะก็เรียกได้ว่าในตอนเด็กๆนะคะก็ต้องมีการปกปิดบ้างเล็กน้อยนะคะด้วยสังคมที่โตมาแล้วก็เกี่ยวกับศาสนาค่ะ
อืม แล้วศาสนาของเราเนี่ยมีปัญหาอะไรกับการเข้าสังคมของศาสนาไหม
ถ้าในปัจจุบันนะคะก็ สำหรับหนูก็คิดว่า มองเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะกับการที่เราต้องแต่งหญิงหรือว่าไม่ว่าจะเป็นผมยาวในการเดินในที่ต่างๆภายในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าเขาก็มองเราว่าเป็นคนปกติ
ใช่ค่ะ
เขาไม่ได้มีสายตาที่เหยียดเราหรือโอเค แล้วเราเคยโดนสังคมรอบข้างทำร้ายจิตใจบ้างไหมคะ
เคยค่ะ
ยังไงบ้าง
ก็คือในตอนเด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่แถวบ้านหรือว่าผู้ใหญ่ในชุมชนต่างๆเนี่ยนะคะก็ได้มีการมาถามคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะว่า
อืม อืม
ลูกเป็นกระเทยเหรอ
อืมแล้วเรามีวิธีรับมือยังไงบ้างคะ
ค่ะก็พ่อแม่นะคะก็มีการรับฟังค่ะจากพวกผู้ใหญ่เหล่านั้นแต่ก็ ไม่ได้บังคับหรือว่าไม่ได้ พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรเราเพราะว่าพ่อแม่ก็รู้อะค่ะว่าเราเป็น
อื
อะไร
มแสดงว่าพ่อแม่เขารู้ตั้งแต่เราเด็กๆเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือยอมรับได้แต่ตอนนั้นเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ยเลิศมากค่ะ
ค่ะทรายมองว่า ในปัจจุบันนะคะแต่ละศาสนาก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัยนะคะแต่ว่าทุกๆศาสนาเนี่ยยังไงก็สอนให้ทุกคนนะคะเป็นคนดีแน่นอนไม่ว่าจะในมุมมองของศาสนาใดศาสนาหนึ่งก็ตามค่ะ
อืม แล้วเวลาเราออกงานสังคมของศาสนาเนี่ยเราใส่ชุดอะไรเพราะว่าอิสลามเขาจะมีชุดของผู้ชายของผู้หญิงเขาเรียกว่าอะไรนะฮิญาบกับ
ค่ะ
ฮิญาบกับอะไรนะ
ไม่ทราบค่ะ
อ๋อโอเค เราใส่ชุดอะไร
ก็หลังๆมานะคะช่วง2-3ปีที่ผ่านมาที่ได้มีการไปร่วมงานก็
อืม
ใส่ฮิญาบปกติเลยค่ะหรือว่าบางทีก็แบบไม่ได้ใส่ฮิญาบแต่ก็แต่งตัวเรียบร้อยมิดชิดค่ะ
อ่าจะเป็นของผู้หญิงใช่ไหมอ่า แต่ก็ไม่มีคนมองเราว่าเราแปลกหรืออะไร
ก็ไม่มีนะคะ
อ่าโอเค
ค่ะก็ในปัจจุบันนะคะที่บริบทสังคมในสังคมเนี่ยก็เปลี่ยนไปเนาะ
อืม
ไม่ว่าจะมีความหลากหลายทางด้านสีผิวเชื้อชาติศาสนาแล้วก็เพศนะคะก็อยากให้ฝากถึงคนในศาสนาดีกว่าว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปกีดกันเหล่าเพศทางเลือกนะคะไม่ว่าจะเป็น LGBTQ ต่างๆเนี่ยนะคะ เราไม่จำเป็นที่ต้องไปกีดกันเขานะคะแต่ว่า เราก็แค่อยู่เฉยๆ
อืม
ดีกว่าเนาะ
อืม
ไม่ต้องถึงขั้นแบบว่าสนับสนุนอะไรอย่างนี้
อืม
แต่ว่าอยู่เฉยๆอยู่ในพื้นที่ของเรานะคะ
อืม
แล้วสังคมจะน่าอยู่มากขึ้นค่ะ
ขอบคุณสำหรับวันนี้มากๆเลยนะน้องสกายตอบลื่นไหลมากวันนี้พี่เชื่อว่าทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้หรือใครต่างๆที่ดูคลิปนี้ก็ตามเขาจะได้ความรู้มากๆเลยจากหนู ขอบคุณที่แชร์ประสบการณ์นะคะเคลียร์คิวไว้ด้วย
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงขน ม โอเคบ๊ายบาย